สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุก KRsmartCar ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นสไตล์รถวัยรุ่นทำกินกันบ้างนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น ISUZU D-MAX All New สามพัน สองพันยี่สิบ นะครับ ก็สำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถกระบะตอนเดียวมาพร้อมกับคอกเพลาลอยต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เรามาเปิดราคากันอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับผมว่าเป็นรถยนต์เครื่อง สามพัน ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบราคานะครับในราคา สี่แสนกว่าบาทเนี่ยคุณลูกค้าก็คือจะได้เป็นตอนเดียวตัวเปล่าเหมือนกัน แต่ว่าที่เราก็คือได้แถมอุปกรณ์ต่างๆ มากมายให้กับคุณลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไม่เชื่อเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนอ่าเดี๋ยวจะว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ราคานี้ราคานี้ได้เครื่อง สามพัน นะครับ คุณลูกค้าอ่ามาชมกันอ่ะเรามาดูโครงสร้างกันก่อนมาดู body กันก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน เดิมๆเลยนะครับผม สามพัน สองพันยี่สิบ นะครับอ่าพวกโครงสร้างต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะครับผม แล้วก็วันนี้จะมีเบรก เอ บี เอส ด้วย แล้วก็อันเนี้ยไม่แน่ใจนะว่ามันคือมันน่าจะเป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ของ อี ซี ยู Shop นะครับ เกี่ยวกับรถคอกเห็นเขาใส่กันเยอะแล้วนะครับเอ่อถ้าถ้าท่านไหนที่ทราบเนี่ยว่ามันเป็นตัวอะไรเกี่ยวกับ เอ บี เอส นะครับ ยังไงก็ลองแจ้งเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวยังยังไม่ได้ศึกษาเยอะขนาดนั้นนะครับผม อันนี้จะเป็นแผ่นเพจเดิมนะครับ ส่วนตัวน่าจะคิดว่าเออน่าจะเป็นเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ให้ให้ เอ บี เอส ทำงานเหมือนเดิม แล้วก็เวลาแบบดึงเบรกมืออ่ะก็คือเบรกเบรกเท้ามันก็จะช่วยกดลงไปนะครับ แล้วก็น่าจะแบบตัดเซ็นเซอร์ไม่ให้ไฟท้ายมันไฟเบรกมันติดอย่างนี้หรือเปล่า ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ อ่าโอเคครับผม ก็สำหรับเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ มีรับประกันให้ตามที่บริษัทกำหนด แล้วก็พวกแอร์ไฟแบตเตอรี่ก็มีรับประกันให้นะครับอ่ะลองมาดูในส่วนของเรื่องล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผมสำหรับคู่หน้ามีให้เรียบร้อยนะครับอ่าเป็นแม็กที อี ก้านโค้งนะครับยางบางตามสไตล์รถคอกนะครับอ่ะแล้วก็มาดูด้านข้างด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมุมแก้มนะครับ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ Spark สามจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวแวะดูข้างนี้กันอ่าอันนี้ก็จะมีเก็บงานข้างในมานะครับอันนี้จะเป็น สามพัน ตัว เอส นะครับคุณลูกค้าจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับเลนไฟฟ้าครับผมอ่าแล้วก็จะอันนี้ก็จะเก็บงานหนังมาข้างในก็จะเป็นเบาะหนังหมดเลยก็เดี๋ยวออปชั่นข้างในเนี่ยเราจะอธิบายอีกทีหนึ่งว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือจะได้ในส่วนของเรื่อง อะไรนะเบาะหนัง <laughs> นึกอยู่ อ่ะแล้วก็คันนี้ก็จะได้กุญแจมาครบนะครับกุญแจธรรมดาหนึ่งดอก เอ้ยเขาว่ากุญแจธรรมดาสองดอกซึ่งแกะมาใช้แล้วดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งยังไม่ได้ใช้อะไรกันครับเนี่ย อ่ะแล้วก็คันนี้ของเดิมก็คือมีมีเพลาลอยมามามาให้นะครับมีเพลาลอยมาอย่างเดียว ก็เป็นงานของเนี่ยยี่ห้อเนี้ยที่ที่เขาใส่มานะครับ ก็เห็นว่าเป็นร้านดังอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ใส่กระทะล้อให้แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับขอบสิบสี่แล้วก็คันนี้ของเดิมไม่มีคอกมานะครับทางเราก็คือไปใส่คอกให้ใหม่ นี่ยกให้ลูกค้าเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ดูที่ช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างก็มีล้อยางอะไรให้แล้วก็โช้คไขว้เรียบร้อยนะครับ แหมแหนบตับใหญ่ ท่อหน้าเพลา นะครับเท่ๆเลยเสียงเพราะๆนะครับแล้วก็น่าจะมีใส่สเก็ตใส่อะไรมาเรียบร้อยนะครับ อ่าประมาณนี้อ่าอันนี้ก็คือดึงเบรกมือไว้แต่ว่าไฟเบรกไม่ค้างนะครับ อ่ะโอเคครับว่าลองดูในส่วนอื่นๆกันต่อนะครับผมว่าจะถูกใจคุณลูกค้าหรือเปล่าเน้นเป็นเรื่องของคอกนะครับคอกนี่คือจะได้เป็นคอก อันใหม่เลยนะครับที่ว่าทางร้านเราได้ทำการไป ใส่ให้นะครับผมเพราะว่าของเดิมเนี่ยเป็นรถตัวเปล่าๆมาก็มี อะไรนะ มีช่วงล่างมาให้นะครับผมมีเพลาลอยมีอะไรมาให้แต่ว่าเออมันเป็นตัวล้นๆเราก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยจับเท่าไหร่ก็เลยไปใส่คอกให้ใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทะสิบสี่นะครับคุณลูกค้าล้อหุ้มหุบเข้าไปเหมาะสำหรับวัยรุ่นทรงเชงเลยนะครับที่เอาไปโหลดไปจัดทรงกันที่ว่าโหลดให้ล้อมันหุบๆล้อแบบซุ้มล้ออมๆล้อเข้าไปนะครับก็ลองไปจัดทรงกันดู อ่ะโอเคครับเดี๋ยวลองมาดูข้างในด้านนี้กันแล้วเดี๋ยวจะได้สตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะครับ เก็บงานแผงประตูไว้สองข้างเลยนะครับคุณลูกค้าหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ อ่าลองมาดูเครื่องยนต์กัน เสียงก็หวานๆช่ำๆประมาณนี้นะครับ อ่าข้างในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวลอง ลองดูคอนโซลกันนะครับอันนี้เจ้าของเดิมของนะจะแบบติดตั้งพวกเกจดิฟฟี่มาอะไรมานะครับฟิล์มด้านหน้าเวลาเขาเอาคืนก็หน้ามันก็คือเป็นรอยนะครับก็เดี๋ยวดูแลให้ครับผม เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นครับผม พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับแล้วก็มีด้านนู้นให้ด้วยอ่าเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ สามพัน สองพันยี่สิบ จะได้หกเกียร์อันนี้เขาเจิมใน ที่บังแดดมานะครับพอเจอในที่บังแดดมาก็ดีในในส่วนหนึ่งก็คือเวลาแบบเราปิดไปนะก็จะไม่เห็นอะไร จะไม่เห็นตอนที่เราเปิดมันใช้งานนะครับ ส่วนฝ้าเพดานเนี่ย สะอาดนะครับผมนะด้านนี้ไม่ได้เจออะไร นะครับ แล้วก็ระบบแอร์ระบบอะไรต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็นี้จะมีสมุดคู่มือต่างๆให้นะครับ ครบนะครับคุณลูกค้าอยู่ในในในเล่มนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องเปล่าๆไปวางของวางอะไรได้นะครับ ส่วนเบาะหนังก็อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนพื้นเอ่อก็คือเขาก็จะปูหนังมาให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ผ้ายางนะครับ ไม่ไม่ได้มีมาให้ทางเราก็คือจัดการใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผ้ายาง เครื่องเล่น วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกติ นะครับ เสียบมือถือเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ หรือจะหาเป็นตัวแปลงสัญญาณเชื่อมบลูทูธกัน ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นช่องวางของได้เลยได้นะครับถุงลมนิรภัยใช้งานปกติ ช่องชาร์จไฟมีให้หนึ่งช่อง นะครับ อ่าเกียร์หก speed ใช้ได้นะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ด้านนอกดีกว่านะครับผมว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น D-Max All New สามพัน สองพันยี่สิบ ตอนเดียวนะครับ ก็ของเดิมที่ติดรถมานะครับ ผมก็จะมีในส่วนของเรื่องเอ่อเพลาลอยแล้วก็แหนบข้างหลังนะครับ ที่เราก็คือจะไปไฟโช้คให้ใหม่ แล้วก็แถมคอกให้ใหม่นะครับล้อแม็กคู่หน้ามีให้ล้อหลังกระทะผ่ายางใหม่นะครับ ผมเป็นขอบ สิบสี่ นิ้วก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ผมจะเอาไปจัดทรงต่อหรือว่าจะไปวิ่งทรงนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับคันนี้ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมา พบกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ